ทุกคนอยู่กับโนเอลที่จังหวัดเชียงรายค่ะฮัลโหลสวัสดีค่ะทุกคนตอนนี้ทุกคนอยู่กับโนเอลที่จังหวัดเชียงรายค่ะคลิปนี้นะคะโนจะพาทุกคนไปเปิดหูเปิดตากับคาเฟ่น่ารักน่ารักที่ต้องบอกว่า เฮ้ยนี่มันคาเฟ่ในประเทศเชียงรายจริงๆเหรอเนี่ยไม่บอกไม่รู้เลยนะเนี่ยว่าอยู่ประเทศไทยจะเป็นยังไงเดี๋ยวเราไปดูกันเลย เป็นคาเฟ่ที่เป็นที่หนึ่งในดวงใจของนูเลยก็คือจะเป็นคาเฟ่ที่มาบ่อยมากคิดอะไรไม่ออกนะคะก็ต้องแบบขับรถวนมาที่ร้านนี้ก่อนนะคะจะอยู่ที่หลังให้แยกพ่อขุณเลยนะคะใครที่มาเชียงรายก็ถือว่าเป็นโอกาสดีเลยมาสักการะไหว้พ่อขุณน,นะคะเสร็จแล้วก็แวะมาที่ร้านนี้ได้นะคะชื่อร้านคาเฟ่คับนะคะกาแฟดีเค้กอร่อยมากจริงๆเป็นข้างในกัน นี่นะคะเขาจะออกแบบด้านหน้าเป็นแบบ Number Space ก็จะทําให้รู้สึกโปรแล้วด้านหน้าก็จะติดเป็นแบบกระจกหมดเลยซึ่งกระจกของเขาเปิดรับลมได้ทําให้เรารู้สึกแบบสบายๆด้านหน้าเคาน์เตอร์ของเขาอาจะามีโต๊ะที่เป็นโต๊ะใหญ่ๆเลยมีหนังสือวางตุงกลางแบบให้หบอ่านได้นะนั่งชิลได้แล้วก็เปิดเพลงสบายๆนะคะ ลงไปเยอะ <laughs> อนชอบแลชอบอ่ะ <laughs> อ่าบปลาไปครึ่งนึ่งแล้วริงเอน ที่มาเชียงหมแล้วก็หาคาเฟ่ดีๆกาแฟดีคลิกอร่อยข้ามพลาที่นี่เลยด้วยประกาศสองพวงเดี๋ยวเราไปที่คาเฟ่ต่อไปกันนะคะซึ่งหนูไม่ได้ไปวันนี้หรอกเพราะหนูไล่เก็บแบบทีละวันทีละไปแล้วก็ค่อยถ่ายไม่ได้ถ่ายรวดเดียววันเดียวนะคะ 들었 는데, 왜 아직 걔같은것같지않 은지? 다치진 커튼 때문에 어두운가？비몽사몽 무거운 눈을 조금 더돈다왜 때문에 장난은어둡 고, 내맘 네 처럼 빗소리 만들 려？이런 날은입 으로 감싸 고, 그날 처럼 영화 보고 싶 어. ทุกคนคะแล้วตอนนี้เราอยู่ที่ร้านมัชชาคาเฟ่ค่ะ ตรงนี้เป็นสาขาบ้านดูนะคะสาขาหลักของเขาจะอยู่ที่แม่สายที่ร้านนี้นะคะเขาจะเด่นเรื่องมะช่ะซิกเนเจอร์ของเขานะคะก็คือมัช h ะลาเต้นอกจากเครื่องดื่มแล้วที่นี่มีเค้กด้วยมีบราวนี่ชีสเค้กแล้วก็มีครัวซองด้วยที่ร้านนี้นะคะเขาจะตกแต่งแบบโคซี่มินิมอลน่ารักไปหมดอยู่ในพื้นที่เพียงแค่15ตารางเมตรนะคะแต่ว่าจาัดสรรพื้นที่ได้ดีมากๆเลยค่ะตัวร้านนะคะจะตกแต่งด้วยบล็อกแก้ สสีีแบบน้เพราะฉะนั้นไม่ว่าจะมาที่นี่ตอนเวลากี่โมงนะคะก็ได้รูปที่มีแสงเข้าแบบสวยสุดๆแน่นอนเป็นอีกหนึ่งคาเฟ่คะ่ะที่อยากแนะนำให้แวะมาถ่ายรูปเล่นกันคะ่ะ เราอยู่ที่คอคซี่คาร์บินค่ะ มาจากตัวเมืองเชียงรายประมาณ20นาทีนะคะแปบ๊บเดียวก็ถึงแล้วมุมถ่ายรูปน่ารักน่ารักเยอะมากเลยค่ะเป็นอีกหนึ่งจุดเช็คอินที่นัวเอลแนะนำเพื่อนๆที่จะมาเที่ยวเชียงรายค่ะ need that dimag like a i will pour my heart out to Do you want oh, i'm thinking about you and i think i have to listen because the sun is up it's a beautiful day my beginning will be as inspired as a sun come when you come along and it feels so right it's like luck is raining on me. Go and follow your heart. Doesn't matter how far. There is no so Kinny Boba on the cloud, ha. Benin Hafé now. เคียนมินิมอลสไตล์นะคะจะมีการตกแต่งแบบโทนสีรครีมขาวๆมินิมอลมากจริงก็คือแบบน้อยแต่มากเรียบแต่โก้คือที่นี่เลยนะคะเมนูซิกเนเจอร์ของเขาก็คือจะมีบบ้าก็คือตัวชาไข่มุกเนาะแล้วก็มีเครื่องดื่มหลายประเภทนะคะรวมถึงมีกาแฟด้วยแล้วก็ถ้าเกิดว่าจะเพิ่มสายไหมเนี่ยก็บวกเพิ่มอีกสิบาทเท่านั้น,นะคะ่ะร้านตั้งอยู่ไม่ไกลนะคะอยู่ที่ชุมชนเกาะลอยจากตัวเมืองก็แค่5านาทีใครที่มาเชียงรายก็แวะได้นะคะ เครื่องดื่มจะราคาประมาณ40บาทนะคะอันนี้50เพราะว่ามีใส่ใหม่ด้วย mm hmm. และทั้งหมดนี้นะคะ mm hmm. ก็คือคาเฟ่ที่โนเคยไป แล้วก็ชอบนะคะก็ลเลยรวบรวมมามาให้เพื่อนๆดูนะคะหวังว่าจะเป็นไอเดียให้กับเพื่อนๆหลายๆคนที่แบบวางแผนมาเที่ยวเชียงรายแล้วก็อยากไปเที่ยวแนวคาเฟ่นะคะถ้าเกิดว่าชอบสไตล์แบบม,มินิมอลบ้างน่ารักบ้างธรรมชาติบ้างก็รวมๆกันเนาะอยู่ในคลิปนี้แต่จริงๆคาเฟ่ในเชียงรายมีเยอะมากเลยนะคะคาเฟ่ดีๆสวยๆกาแฟดีๆเยอะมากก็อย่างที่บนดอยช้างก็ได้ถ่ายคาเฟ่จริงๆบนดอยช้างมาให้เพื่อนๆดูในในคลิป ที่พาไปเที่ยวดอยชักแล้วก็ช่วงนี้นะคะโนก็จะยังอยู่ที่เชียงรายนะคะเพราะฉะนั้นใครที่อยากดูคลิปเกี่ยวกับเชียงรายอีกนะคะสงสัยอะไรเกี่ยวกับเชียงรายก็คอมเมนต์กันเข้ามานะคะโนจะได้ทําคลิปเกี่ยวกับเชียงรายในแบบที่เพื่อนๆอยากดูนะคะออกมาอีกเนาะแล้วก็อย่าลืมนะคะดูคลิปแล้วเนี่ยถ้าเกิดว่าชอบโนก็ฝากเนาะช่วยกันกดไลค์กดแชร์แล้วก็กด Subscribe ช่องโนเอเวอด์ El, ด้วยนะคะโนจะได้มีกําลังใจทําคลิปใหม่ๆออกมาให้ทุกคนดูกันเยอะๆเนาะ เอาเป็นว่าคลิปนี้ไปก่อนแล้วนะเจอก,กันใหม่คลิปหน้านะคะกดกระดิ่งเอาไว้ด้วยล่ะคลิปใหม่มาจะได้รนะู้ทันที